สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในคลิปทำความรู้จัก rebalance class หนึ่งคลาสสอง high class ครับ เริ่มแรกเลยนะผมคลิปแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นสายที่เรียกว่าเป็นสายพระเอกแล้วกันเนาะสาย Swordman นั่นเองนะครับผมก็อันนี้จะเป็นบอกทั้งหมดก็คือทั้ง ห้า อาชีพเลยนะ ประกอบไปด้วย Swordman Knight Lord Knight นะครับ Crusader และ Paladin นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเออบอกนิดนึงแล้วกันนะครับ patch นี้จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผมถ้าเขาไม่เลื่อนนะ โอเคเริ่มที่สกิลแรกเลยนะครับผมก็คือ Magnum Blade นั่นเองนะครับผม Magnum Blade เนี่ยความแรงหรือว่า buff ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรนะครับผมมีเพียง delay หลังการใช้สกิลนะครับผมจาก สอง วิเป็น ศูนย์จุดห้า วิแทนนะครับผมแต่เพิ่ม cooldown มานะครับผม สอง วิเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนผู้เล่นสายกายภาพทุกคนก็จะมีคลิป Magnum Blade กันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสกิลที่เสริม damage ได้ดีเลยนะครับพอมันเปลี่ยนจาก delay มาเป็น cooldown เนี่ยครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้แบบว่า รวดเร็วต่อยอดได้ทันที สมมติว่าเพื่อนๆจะใช้ Magnum Blade เปิดก่อนใช่ไหมครับผมในการ buff สกิล ปุ๊บเสร็จแล้วก็สามารถเรากดสกิลอื่นต่อได้เลยอย่างนี้นะครับผมเป็นต้นเราไม่ต้องรอ delay มันสองวิแล้วนะครับส่วน cooldown ก็คือสองวิเองยังไงก็ทันอยู่แล้วนะเพราะว่า buff มันอยู่ได้สิบวินะครับโอเคครับเพื่อนๆเรามาต่อกันที่ Knight ต่อเลยนะครับผมสกิลที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทั้ง Knight และ Lord Knight เลยนะครับผมเราไปดูที่สกิลแรกกันเลยนะครับผมก็คือสกิล Moving Blast นั่นเองนะครับผมสกิลเนี้ยเป็นปัญหาที่สุดสำหรับคนเล่น Knight นะครับผมตั้งแต่บรรพกาลสกิลนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องมันจะแปลกแต่ว่าแบบใหม่นะครับผมการโจมตีจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็คือเลือกหนึ่งเป้าหมายจะกระจาย damage ที่เป้าหมายนะครับผมห้าคูณห้าช่องครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะพากระเด็นไปด้วยนะครับผมห้าช่องพิเศษถ้าหากเพื่อนๆใช้อาวุธดาบสองมือนะครับอย่างนี้นะ ดาบสองมือแบบนี้นะครับสกิลนะครับจำนวนฮิตต่างๆจากปกติครับหากเพื่อนๆใช้อาวุธอย่างอื่นเนี่ยดาบมือเดียวหอกหรือว่าเป็นธนูสมมติโลกจำไปอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าใช้มีดเนี่ยสกิลนี้จะล็อกไว้ที่สองฮิตเสมอนะครับผมแต่ว่าหากใช้สองมือเนี่ยจะเพิ่มฮิตนะครับผมก็คือที่ monster หนึ่งตัวครับแต่ตรงนี้ไม่มีสองนะ อันนี้จะเป็นสามฮิตอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปหา monster ที่มันเป็นแบบว่าตัวเดียวกัน โอเคหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ เอา ดันโดนสองอะ โอเคเราเจอเป้าหมายหนึ่งตัวแล้ว นี่นะผมหากมีเป้าหมายแค่หนึ่งเป้าหมายนะครับผมสกิลจะทำงานแค่สองฮิตนะครับรวมถึงอาวุธทุกอาวุธ everything เลยนะจะใช้เป็นสองฮิตแต่หากมี monster นะครับผมจำนวนสองตัวหรือว่าสามตัวนะครับสกิลโจมตีจะกลายเป็นสามฮิตนะครับแบบนี้ อ่ารีบโจมตีนี่ครับผมกลายเป็นสามฮิตนะครับอ่ะให้ดูอีกที อ่าคือสามฮิตแบบนี้นะครับ ต่อมาหากมี monster มารุมเรานะผมสี่ตัวขึ้นไปนะ ต้องคือสี่ สี่ตัวขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นสี่ตัวสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยจะโจมตีสี่ฮิตนะครับเพื่อนๆแบบนี้ อ่าจากหนึ่งหมื่นกลายเป็นหนึ่งหมื่นไอ้พูดผิดจากหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะเป็นหนึ่งแสนห้านั่นเองนะครับผมแบบนี้นะสกิล Bowling Blast แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องโบแป๊กไปด้วยนะครับ ถัดมาที่สกิล Two Hand Quicken นะครับผมสกิล Two Hand Quicken เนี่ยก็เพิ่มนะครับผมคือปกติมันเพิ่ม เอ พี อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเอาไปเพิ่มกันในส่วนของไอเทมที่เรามีนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับหากบวก สิบเอ็ด เนี่ยไอ้พูดผิดนะครับหากบวก เจ็ด นะครับผมจะได้ เอ เอส พี ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์จากสกิลที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะรวมกับตรงนี้กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้นับเฉพาะตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วมันนับทั้งตัวเลยสมมติทั้งตัวเราทำได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมจะเพิ่มค่าฮิตให้ด้วยนะครับโดยเอาสองไปคูณเลเวลนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยก็จะเพิ่มฮิตยี่สิบนอกจากเพิ่มฮิตแล้วนะจะเพิ่มค่าคิด้วยนะผมไอ้ตรงตรงเนี้ยโดยเอาเลขสองนะครับผมไปบวกกับเลเวลสกิลนั่นเองนะครับที่เลเวลสิบก็คือได้ สิบสอง หน่วยนะครับอ่าเมื่อกี้ผมฮิตผมบอกว่า ยี่สิบ นะครับเรากด two hand quicken ก็จะเพิ่มมา ยี่สิบ หน่วยนะครับผมส่วน critical ก็จะเพิ่มมา สิบสอง หน่วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าใครเล่นสายคีก็ทำค่าคีได้ง่ายขึ้นนะครับถัดมาสกิล Charge Attack นะครับถ้า Attack จะเป็นสกิล quest นะอ่าเสริมนิดนึงแล้วกันตรงนี้พอดีเอาออกมาจอแล้วนะครับ เอ ที เค เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกระยะเลยนะครับผมคือปกติเนี่ยสกิล Charge Attack จะมีระยะการโจมตีนะครับก็คือระยะเท่านี้ damage เท่านี้แต่ว่าอนาคตนะครับผมมันจะมี patch หนึ่งก็เรียกว่าสกิล quest rebalance นะครับบอกนิดนึงอะใบเคลือบอะใบเคลือบธาตุนะครับผมจะจากสามนาทีจะกลายเป็นเพิ่มเป็น ยี่สิบ นาทีนะก็ถ้าใช้กับใน map ทั่วไปอย่างนี้ก็จากกระเด็นสองช่องนะครับแต่ถ้าใน พี วี พี นะจากกระเด็นสี่ช่องนะครับข้อดีของมันเลยก็คือนะครับใน patch rebalance นี้ก็คือไม่มีการไล่ใดๆสิ้นให้เสียเวลาแล้วนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแต่เพิ่ม cooldown มานะครับ ศูนย์จุดห้า วิแต่ก็ไม่มีปัญหานะพอไม่มีไล่เนี่ยถ้าว่าสมมติเราเจอ monster เงี้ยนะเรากระโดดเข้าไปหาได้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ถัดมานะครับสกิลของ Knight สกิลสุดท้ายแล้วนะครับที่มี rebalance นะครับก็คือสกิล Blazing Spear นั่นเองนะครับผมผมเปลี่ยนหอกแป๊บ โอเคสกิล Blazing Spear เนี่ยก็จะเปลี่ยน type นะครับผมหรือว่ารูปแบบการโจมตีเนี่ยกลายเป็นโจมตีระยะไกลแทนนะครับแล้วก็เพิ่มตัว strength นะครับผม strength ของเราเนี่ยในการเป็นตัวคูณ damage ความแรงให้เยอะขึ้นครับหากเพื่อนๆงงว่ามัน คิดยังไงก็คิดง่ายๆเหมือน Triangle Shot ของ Shadow Chaser นะครับผมที่มีค่า เอ จี นั่นเองนะครับหรือว่า Sorcerer จะมีค่าค่า Int นั่นเองนะครับผมค่า Strength ก็จะมีผลต่อความแรงนะครับผม โดยรูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบนี้นะผมขึ้นให้ดู อ่ะก็คือเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับ บอกเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่เก็บเวลได้โคตรดีเลยนะ หากเพื่อนๆเล่นสายคือมีความตั้งใจก็คือคลาสสามเนี่ยจะเล่นสายหอก จะเล่นสายพ่นพ่นเนี่ยคือสามารถเล่นหอกได้ตั้งแต่เป็น Knight เลยนะสกิลนี้จะดีมากๆเลยนะรูปแบบการโจมตีก็คือถ่ายไปข้างหน้านะครับผมอย่างของผมเนี่ยมันแค่เวลสองนะครับผม ก็จะเป็นโจมตีเป็นห้าคูณสองช่องนะครับเดี๋ยวโจมตีก่อน เปลี่ยนเป็นหอกก่อนนะอ๋อลืมไปมันต้องขี่ดาก็จะผมไปเช่ามังกรแป๊บนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมไปเช่าแย้มาแล้วนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันคือแย้แมงมุมหรือว่ามังกรนะครับผมโอเคเมื่อเราได้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองทัน คือลักษณะโจมตีมันจะเป็นแบบนี้ครับพุ่งไปข้างหน้าคือ monster ข้างหลังจะไม่โดนนะครับผม นี่อย่างนี้ เราจะโจมตีตรงไหนไปอ่าอันนี้เป็นโจมตีข้างหน้า เห็นไหมวะเห็นไหมครับผม ว่าข้างหลังมันจะไม่โดน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโจมตีไม่โดนตัวนี้ โอเค แบบนี้นะผมลักษณะคือเป็นการโจมตีแบบนี้นะซึ่งบอกแล้วกิวที่ damage แรงมากนะครับสำหรับการเก็บเวลช่วงเป็น Knight หรือว่า Lord Knight ก็ได้นะครับผมก็จะเปลี่ยนสูตรความแรงนะครับเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันเพิ่ม delay มานะผม ศูนย์จุดห้า แล้วก็เพิ่มอันนี้มาด้วยนะครับ cooldown หนึ่งวินะครับและแต่ก็เพิ่มอันนี้มาด้วยนะครับผม เอส พี ก็คือทุกสกิลจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคห้า ห้าในที่นี้น่าจะหมายถึงไอ้ตรงข้างหน้าผมเนี่ยห้า ไอ้สองนี้เนี่ยถึงน่าจะได้แค่ประมาณนี้ครับก็คือตัวเรานะตัวเราหนึ่งสอง คือมอนโดดประมาณถ้ามอนอยู่ตรงนี้แต่ไม่โดน แต่ห้าหมายถึงว่าไอ้ตรงไอ้ตรงช่องข้างหน้าเรานะครับผมห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองอยู่ประมาณเอ้ยสองประมาณนี้นับนับมาจากตัวแล้วนะหนึ่งสอง มอนที่อยู่ตรงนี้แต่ไม่โดนนะครับผมตามกรอบนี้นะ โอเคถัดไปจะเป็นสกิลของ Lord Knight แล้วนะครับเพื่อนๆ Lord Knight เรามาเริ่มกันที่นี่นะครับ Catching Spiral นะครับผมเป็นสกิลที่สายพ่นทุกคนจะคงจะอัพมากันแน่นอนใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมไม่ได้อัพนะครับผม <laughs> ก็หลักๆแล้วนะครับการโจมตีก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่าลดไล่ลงนะครับผม Fix Cast เนี่ยจาก ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดสาม นะครับลดไล่ variable นะครับผมก็คือแปรผันจาก ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดสองห้า ก็คือไล่เร็วขึ้นนะครับจะทำของไม่ทำของลดไล่อันนี้ก็คือกดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ลด delay ให้นะครับจาก สอง วิเป็น หนึ่ง วินะครับผม ไอ้ตรงไซส์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสูตรมันเป็นยังไงแต่ว่ามันเขาจะเพิ่ม damage ให้นะเพราะว่าปกติสกิลเนี้ยโจมตีขนาดเล็กก็จะแรงขนาดกลางก็ปกติขนาดใหญ่แต่ damage เบาลงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน สูตรความแรงสกิลนะครับ แต่ไอพวกน้ำหนักอะไรพวกนี้ยังมีผลอยู่นะครับ และพิเศษ เนื่องจากเป็นสกิล high class นะครับ ก็เลยได้เพิ่มอันนี้ไปนะครับผมสูตร base level เรานั่นเองนะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงสกิลก็จะเติบโตตามเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมสกิล Aura Blade นั่นเองนะครับสกิล Aura Blade เนี่ยก็ตอนใจมันตอนแรกเป็นสกิลโง่ๆนะครับผมที่หากเพื่อนๆโจมตี พัน โจมตีธรรมดานะ ตีไป พัน เนี่ยมันก็จะเพิ่มมา ร้อย ที่เลเวลห้านะ มันก็คือเป็นสกิลที่แบบว่าเออกดได้ก็กดกดไม่ได้ก็ไม่กด ก็เขาเปลี่ยนสูตรใหม่นะเพื่อนๆที่เลเวลห้านะครับผมก็คือเอา base level เราเนี่ยคูณแปด อ่ะที่ที่ที่เลเวลห้าเลยกันนะเพื่อนๆอัพกันเต็มห้าอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบคูณแปดได้เท่าไหร่เดี๋ยวคิดเลขก่อน สองพัน พอดีเดี๋ยวเราไปดูว่า damage ผมจะเพิ่ม สองพัน หรือเปล่านะครับ เราหา เดี๋ยวเปลี่ยนดาบก่อน หาเป้าหมายก่อน อ่า เราเจอผู้โชคดีแล้วนะครับผม เอออันนี้ตีติดคิอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับถ้ากับว่าถ้าผมผมกดสกิลนะผมต้องตีขึ้นเป็น หมื่นเจ็ดพัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเพิ่ม สองพัน หรือเปล่า เมื่อกี้ผมตีปกติอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ผมกดสกิลไปแล้ว อ่า Enchant Blade นะครับ หาเป้าหมายก่อน อ่าตีปุ๊บ อ่ะ อันนี้ขึ้นมาเป็น หมื่นแปดพัน เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันจะเยอะกว่าปกติ เพราะว่ามันจะมีค่า int เข้าไปคูณ damage ทำมันปกติเหมือนเดิมนะ แต่ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นโบนัส flank damage ที่เพิ่มมาให้เนี่ย ก็จะคูณแปดจากเลเวลเรานะครับผมถามว่าคนตีคีธรรมดามันแรงขึ้นมาไหมก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเพิ่มเลยกันเนาะสรุปสั้นๆ โอเคถัดมานะครับผมก็คือสกิลนี้นะครับอ่า Spear Dynamo นะครับ Spear Dynamo เนี่ยปกติก็จะเพิ่ม flank bonus damage ให้เรานะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับ แต่เพิ่มให้น้อยหน่อยนะเพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ hit boost ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไอ้ส่วนในการลด defense นะครับผมก็จะลดน้อยลงนะครับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ดีเนาะ Bowling Bash นะครับ อยู่ที่แสนแสนหนึ่งนะครับผมผมกด Spear Dynamo เอออันนี้มันสองตัวอ่าโอเคสองตัวได้แล้วจำนวนสาม สามฮิตเท่ากันนะครับซ่อนสองตัว ก็จะเป็นแสนสองแบบนี้นะครับผม โอเค จบไปแล้วนะครับผมในส่วนของ rebalance Knight แล้วก็ Lord Knight นะครับผมส่วนของ Swordsman เนี่ยก็ฝั่งของ Crusader Paladin ก็คือเหมือนกันสกี้สกิล Magnum Blade โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ Crusader ต่อเลยครับไปโอเคครับเพื่อนๆ เรามาต่อที่อาชีพ Crusader และ Paladin นะครับผมเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาแต่เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสกิลแรกก็คือก็คือสกิล Grand Cross นั่นเองนะเป็นสกิลที่เพื่อนๆหลายคนพยายามที่จะเล่นกันนะครับผม ก็มันมีความยุ่งยากวุ่นวายมากมายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเสียเลือด ในการไล่นะผมแล้วก็โดนโจมตีด้วย <laughs> เข้า damage ตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาไล่นั้นนานมากๆเลยนะผมเห็นหลายๆคนพยายามที่อยากจะเล่นนะจะเป็นช่วงเวลาเก็บเวลสั้นๆก็ตามนะครับผมแล้วสกิล Grand Cross เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับใช่ครับเรายังเสียเลือดในการไล่สกิลเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราจะไม่โดน damage นั้นแล้วนะครับผมก็คือเราเสียเฉพาะอันที่เราเป็นค่า cost นะครับแล้วก็ข้อดีนะครับผมมานะครับก็คือลด fix cast ให้นะครับผมซึ่งตอนเราเป็นแค่ Crusader หรือว่า Paladin เนี่ยเรามีของใส่ค่อนข้างจำกัดนะครับผมไม่สามารถแบบว่า ลูกเล่นมีค่อนข้างน้อยเนาะ การลด fix cast จาก หนึ่งจุดห้า วิเป็น ศูนย์จุดห้า เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับก็ลดไล่แปรผันนะครับผมจาก หนึ่งจุดห้า วิเช่นกันเนี่ยเหลือ หนึ่ง วินะครับผมและ delay นะครับผม delay หลังจากใช้สกิลนะครับผมจาก หนึ่งจุดห้า นะครับเหลือ ศูนย์จุดห้า วินะครับแต่เพิ่ม cooldown เข้ามา หนึ่ง วินะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลุกหน่อย เดินหามอนก่อน นี่นะครับผมตอนนี้ผมผมมีเลือดอยู่นะก็จะเสียค่าคอร์สในการไล่เหมือนเดิมนะครับ นี่อย่างนี้นะ แต่ว่าเราไม่โดน damage จาก Grand Cross แล้วนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงี่เง่านะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับถัดมาเป็นสกิลของ Crusader เหมือนเดิมนะครับก็เป็นสกิลอันนี้นะผมชิวบูมแรงนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเลยครับก็คือ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับปรับสูตรความแรงให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมถามว่าวางผลได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถัดมาเป็น Spear Quicken นะครับผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมแค่เพิ่มมาในส่วนของ เอ พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะเหมือนกับสกิล Two Hand ก่อนอันนี้เลย Quicken ของ Lord Knight เลยนะครับผมก็คือเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของที่เอาไปบวกกับไอเทมทั้งตัวที่เรามีนะครับบวก เอ พี ดี ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสกิลนี้จะไปช่วยตรงนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ สามสิบ ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของสกิล Paladin นะครับสกิลแรกของเรานะครับผม Rapine นะครับผมหรือว่า Shield Chain นะครับก็สกิลนี้นะครับอันนี้จะส่งผลให้กับน้อง Super Novice ด้วยนะครับ Shield Chain ด้วยนะครับผมจาก Shadow Super Novice นะครับก็หลักๆนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากครับผมแรงขึ้นครับแล้วก็ แรงตาม base level แล้วนะครับผมยิ่งเราเติบโตเนี่ยสกิลก็จะแรงตามเราไปด้วยนะครับและพิเศษที่สุดเลยครับผมเพิ่มระยะไล่นะครับจาก สี่ ช่องนะครับเป็น สิบเอ็ด ช่องนะครับผมอันนี้คืออันนี้ผมเป็นข้อมูลจากคุณซิกมาเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับผมแต่ว่าก็เป็นข้อมูลจากหลายๆท่านเขา ได้มานะครับก็คือสกิลเนี่ยจะเปลี่ยนจากระยะใกล้เป็นระยะไกลด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการรูปแบบการโจมตีนะเมื่อกี้เราดู อันนี้คือปลาบูมแมลงนะเป็นแบบนี้นะ แต่อันนี้ก็คือเป็นตัวนี้นะ ชิวเชนนะครับผมอ่าโอเคอลังการกว่านะ ขออภัยที่ damage เบานะผมพอดีผม ไม่ได้เตรียมโล่ไว้นะผมอันนี้เป็นโล่ธรรมดาเลยนะซื้อมาจากร้าน โอเคมันก็มี delay ของมันปกติเหมือนเดิมนะถัดมาเป็นสกิลที่เรียกได้ว่าน่าสนใจที่สุดเลยนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็คือ Gloria Domini นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีซึ่งสกิลเนี้ยก็แต่เดิมมันเป็นสกิลที่เขาเรียกว่าอะไรนะ fix fix damage แล้วกันเนาะใช้คำนี้แล้วกัน fix damage อยู่ที่ สองพัน นะพอเวลาเปลี่ยนแปลงไปแต่ละคนก็เลือดเยอะขึ้น monster เลือดเยอะขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตามนี้เลยนะผมที่เลเวลห้าเนี่ยจะเป็น เอ็ม เอ ที เค หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพื่อนๆยังเปลี่ยนเป็นธาตุแสงด้วยนะครับผมและแน่นอนเนื่องจากเป็นสกิล high class จะโตตามเลเวลเรานั่นเองนะครับโดยลดไล่แปรผันนะครับผมจาก หนึ่งจุดหก วินะมาเป็น หนึ่ง วิแล้วก็ delay นะครับผมจาก สี่ วิเป็น หนึ่ง วินะครับก็ของในตัวผมแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ขออภัยด้วยนะมันรัวประมาณไหนจะรัวให้ดูกันนะอันนี้คือของแบบไม่มีอะไรเลยนะอย่างนี้เลยนะ นี่คือ delay หนึ่งวิที่เราลดไม่ได้เลยนะครับโอเคสกิลนี้นะครับผมคิดว่าไม่แน่นะเช่นเดียวกับ Catching Spiral นะอาจจะมีไอเทมที่แบบ damage เบิ่มๆก็ได้มันอาจจะทำให้มันน่าเล่นเหมือนแบบว่าสกิล Meteor Assault Forget Arrow เงี้ยก็เป็นไปได้นะไม่แน่ จี ที เขาอาจจะคิดไอเทมแปลกๆขึ้นมาที่ทำให้สกิล high class เก่งก็ได้นะครับอย่าง Meteor Assault นี่เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับผมจากคลิปโปรโมทของเขานะครับก็จบไปแล้วนะครับสายอาชีพนะครับผม rebalance class หนึ่งคลาสสอง high class ของ Swordman นะครับผมหรือว่า Swordman นะฮะจริงๆเรียกว่า Swordman นะไม่ใช่ Swordman นะครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์และหากชื่นชอบแนวทางการทำคลิปของผมที่จะเป็นเน้นในการทำความรู้จักให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ